กินน้ำ โอ้ย
เอากินน้ำ อู้อะไรอ่ะ กินน้ำ
น้ำน้ำ
อืมอืม
น้ำน้ำ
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 อืม
น้ำน้ำเด็กเด็กเด็ก แบบแบบ นี่ปู แบบแบบ เย้เย้ เย้เย้ เย้เย้เย้ เย้ ที่จบป่ะ
พี่คุณดูห่างๆหน่อยลูก เอา iPad ตั้งดีๆ ขาเดี๋ยวเหอะ อ่ำ อร่อยปะ โอเคไหม โอเค โอเค เฮ้ย มือเลอะไปจิ้มหน้าไหมเรา